บางครั้งตัว Antivirus nod32 นะครับ มันก็ มารบกวนไฟล์ที่อยู่ในเครื่องเรานะครับ อย่างเช่นโปรแกรมนี้นะครับ มันมีไฟล์บางอย่างที่ มันตรวจเจอว่าเหมือนไม่ปลอดภัยนะครับ มันก็จะคอยจะลบอยู่ตลอดนะครับ มันมีวิธีตั้งให้ แอนตี้ไวรัสมันไม่ต้องมาสนใจกับ โปรแกรมนี้นะครับ หรือไฟล์นั้นนะครับ ก่อนอื่นให้เรามาดูตัวตำแหน่งไฟล์เขาก่อนนะครับ คลิกขวาแล้ว Property นะครับ มันจะโชว์ตำแหน่งไฟล์นะครับ ว่าไฟล์อยู่ตรงไหน อยู่ใน Daemon Tools Pro นะครับ ให้เรา เข้ามา ที่ Advanced นะครับ แล้วก็ตรงหัวข้อแรกเลยนะครับ Antivirus กดบวกหน้า Antivirus นะครับ แล้วก็ที่หัวข้อนี้นะครับ เข้าไป add ตำแหน่งไฟล์ที่ บอก nod32 ว่าอย่าไปยุ่งกับแฟ้มนี้นะครับ ผมจะระบุตำแหน่งแฟ้มนี้นะครับ ที่ไม่ให้ not มันเข้าไปยุ่งนะครับ ข้างในก็จะมีไฟล์หลายอย่างนะครับ ก็ ผมเลือกที่แฟ้มก็คือ หมายความว่าที่อยู่ในแฟ้มนี้คือไม่ต้องไปสนใจอะไรมันเลย ไม่ให้แอนตี้ไวรัสมันไปสนใจมันเลยนะครับ แล้วก็อย่าไปยุ่งกับไฟล์นี้อีกนะครับ กดโอเค นะครับ